สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Super Thanks การคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็รับพลังงานดีๆนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ก็เป็นพลังใจกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เป็น guideline สื่อกลางบางอย่างให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของรักแท้นะคะ เรามาดูซิว่าใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ เรามาดูกันใครที่โสดนะคะ ยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็หลับตาลงนะคะ หรือว่าใครมีคนคุย หรือว่าใครกำลังเจอใคร ก็หลับตาลงเรามาดูซิว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เมื่อคุณหลับตาลงแล้วทำสมาธิดูซิว่าใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ ทำสมาธิจิตใจให้ว่างๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าออกนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เข้าออกช้าๆนะคะ แล้วก็ อยู่กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ โฟกัสมาที่ไพ่ นึกถึงบางสิ่งบางอย่างของตัวเองที่รอคอย สัญชาตญาณความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเชื่อมโยงนะคะ กับ คำถามที่อยู่ภายในใจของคุณ เรามาดูซิว่าใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ ใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ขอพลังงานรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่ เป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำทั้งคู่เลยนะคะ ไพ่ The Moon สองสำรับนี้ สองใบนี้นะคะ
และก็หน้าที่การงานค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครกำลัง รอคุณอยู่ ใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่คะ ขอรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ใครคือรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่ ขอรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ มาแล้วนะคะ เขากำลังรอคุณอยู่ ขอพลังงานรักแท้ที่กำลังรอคอยคุณอยู่ สวยงามมากๆเลยนะคะ Flirt Forgiving and Learning ด้านหลังเป็น Engagement การมั่นหมายนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น การมั่นหมายในความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่เคยได้ เอ่อ ไม่เคยได้รับการมั่นหมายนะคะ หรือไม่ได้มีการ เอ่อ ทำอะไรที่มันเป็นสเต็ปในความสัมพันธ์ คุณจะได้พบเจอนะคะ กับ คู่มั่นคู่หมายของคุณนะคะ คนคนนี้รอคุณอยู่ รู้ไหมว่าเขาคือเป็นคนที่หนึ่งมีเหตุและผลมากๆนะคะ เขาขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกของ ความรู้สึกของธาตุน้ำนะคะ ภายในจิตใจเขานั่นคือ อ่า เสน่ห์แล้วก็ เสน่ห์ของเขา ความเป็นตัวตนของเขา เขามีความรู้สึกของการที่ เป็นคนที่เคารพ แล้วก็ให้เกียรติตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์ความรู้สึกของตัวเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น King of Earth นั่นคือราชาเหรียญธาตุดินนะคะ เราจะพูดถึง energy พลังงาน แล้วก็ลักษณะท่าทางของเขา ใครที่เข้ามารับชมกำลังโสดหรือว่ากำลังเปิดใจณตอนนี้ จงเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย จงให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมา แล้วก็จงเรียนรู้กับคนที่กำลังที่จะเข้ามาหาเรานะคะ คนที่เรากำลังที่จะเปิดใจที่จะคุยกับใครบนออนไลน์ หรือว่ากำลังที่จะได้ไปไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างอ่ะ คุณกำลังรู้สึกถึง ความเชื่อมโยง ความรู้สึกที่คุณกำลังเหมือนจะเจอใครสักคนหนึ่ง แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะได้เจอเขาณตอนไหนเวลาไหนหรือสถานที่ไหน ไม่ต้องกลัวค่ะ สัญชาตญาณฟังหัวใจตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองว่าคุณจะทำอะไร เช่น คุณอาจจะเดินทางไปตรงนี้ คุณอาจจะเอ่ออยากที่จะทำสิ่งนี้ อยู่ๆก็อยากที่จะเปิดเว็บไซต์ on web date ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ มีสเปคของตัวเองจริงๆ เพราะเขาคนนั้นเป็นคนที่ มั่นคงนะคะ หนักแน่น เป็นคนที่ support ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นสุภาพบุรุษค่ะ สุภาพสตรีนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง ทุกอย่างเพียบพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ คือเป็นคนที่ทำงานเก็บเงินรู้จักเก็บเงินรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอราชาเหรียญผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือคนที่มั่งคั่งร่ำรวยกว่าฐานะดีกว่า หรือว่าคนที่เป็นระดับผู้นำ ซี อี โอ นะคะ แต่ธรรมชาติของเขาคือมีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มั่นคงหนักแน่น คือไม่เอาความรู้สึกของตัวเองมาเล่นๆกับอะไรที่ชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะดูดื้อแล้วก็ดื้อเงียบ ดูหัวโบราณนะคะ ถึงแม้จะเป็นต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูหัวโบราณ ดูเป็นคนหวงตัว ดูเป็นคนมีเหตุและผลมากๆนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ เขาอาจจะอยู่ในสถานที่ที่ธรรมชาติแล้วก็มีความสุขนะคะ อาจจะอยู่ในสถานที่ที่มีหิมะตกก็ได้ หรือเป็นคนไทยก็ได้อยู่ไกลจากคุณ นะคะ เขาแต่งตัวไลฟ์สไตล์แบบ คือเป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะ แต่งตัวดีมีเสน่ห์แล้วก็ friendly ดูอบอุ่นนะคะ ตรงสเปคไม่ว่าจะเป็นหุ่นนะนะคะ หุ่นหน้าตารูปร่างมันจะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าคนนี้ถูกใจแล้วก็ประทับใจคุณมากๆเลย มันจะทำรู้ มันจะทำให้รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะได้แบบนี้นะคะ ฝันไว้แบบนี้ คิดไว้แบบนี้ แล้วก็ต้องการคนที่เคารพรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะได้คนที่รักแล้วก็เคารพให้เกียรติกับให้เกียรติคุณนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นถูกไหมคะ แล้วก็เป็นถ้าเป็นนักผู้นำนักธุรกิจเนี่ย โอ้โห ทำงานเก่ง ค้าขายเก่ง รู้จักทำงานเก็บเงิน รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ในการใช้จ่ายนะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ คือทำธุรกิจก็ เขามีหัวการค้า เขาไม่หัวใน เขาไม่หัวในเรื่องของธุรกิจนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้สลับพลังงานเนเจอร์นะคะ และเขาก็ทำอะไรก็รู้สึกว่าออกดอกออกผลในเรื่องของงานนะคะ อาจจะ อาจจะสนุกกับงาน อาจจะชอบทำงานแล้วก็หาเงินนะคะ แน่นอนค่ะ วัตถุนิยมเป็นคนที่จะทำอะไรต้องสัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆนะคะ ไม่ ไม่เพ้อฝันนะคะ หรือว่าคิดไปไกล แต่ก็คือมีบ้าง แล้วก็อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ รักเดียว ใจเดียว ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพ ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติ ให้เกียรติคนรักได้เป็นอย่างดี นะคะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ คือเขาคนนี้มองความสัมพันธ์แบบระยะยาว ถ้าคือรักก็คือรัก คือคบแล้วก็คืออยากคบไปต่อระยะยาว ไม่ชอบอะไรที่แบบรักๆเลิกๆอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยธรรมชาติของเขานะคะ คนคนนี้เขามี มี sixth sense อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขา เชื่อมโยงความรู้สึกของกันและกัน เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณตั้งมั่นในความรู้สึก เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอดทนรอเขามานานมากๆเลย แล้วก็ได้พบเจอกับเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ เอ่อ มีสัญชาตญาณนะคะ ในตัวตนของตัวเอง แล้วก็มีเหตุผลสูง ทำอะไรมีการวางแผน แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่ดูเป็นระดับอาจารย์ก็ได้แบบนี้นะคะ ระดับผู้นำระดับอาจารย์แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเก่งวิชานะคะ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม สามารถที่จะขวนขวายหาความรู้อะไรได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่เป็นผู้นำให้คนได้ เป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ระดับครูบาอาจารย์ ระดับผู้นำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับมั่งคั่งร่ำรวยอะ แต่ว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์อะ คือเขาก็มีความคิดแล้วก็ ความคิดคำพูดที่จะให้คำปรึกษาหรือว่าเป็น consult ให้กับคนอื่นได้นะคะ ด้วยการเรียนรู้ความสามารถของเขา การค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขา การที่เขาได้อยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะทำให้เขาว่าตกผลึกความคิดแล้วก็การกระทำบางอย่าง ความรู้สึกบางอย่างนะคะ เพราะเขาดูเป็นคนที่เก็บเอ่อเก็บดูเก็บตัวดูมี โลกส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบโหฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นคนที่ สร้างพลังงาน passion ให้กับคนอื่นด้วย ซึ่งตัวตนของเขาอะเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองรู้สึกว่าเหี่ยวเฉาหรือว่าหมดไฟนะคะ เป็นคนที่เหมือน Knight of Air นะคะ Knight of Swords คือคนที่แบบเป็นอัศวินลมที่แหมพัดไปพัดมา แล้วก็เป็นคนที่ลุยกับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีพลังมี passion ในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่ active ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เวลาดุก็ดุ เวลาจริงจังก็จริงจัง เวลาที่ ออกจากงานแล้วก็เป็นคนที่ชิลๆสบายๆ อยู่กับต้นต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่พูดเยอะเว่นเวอร์นะคะ จะเป็นคนที่พูดแบบ พูดน้อย พูดจริง ถ้าได้พูดก็คือพูด อาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะ แต่เวลาที่พูดอะไร ถ้าเขารู้แล้วเขาก็จะพูดเยอะได้แบบนี้ แต่ถ้าพูดอะไรที่เขาไม่รู้เขาอาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ ด้วย ด้วยคำพูดคำจา ด้วยไลฟ์สไตล์ มีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ แล้วก็บางทีก็ดูเหมือนบทจะมาก็มา บทจะไปก็ไปนะคะ ดูเป็นลมนะคะ เป็นได้ทุกทุกธาตุราศีทั้งธาตุลมดินน้ำ ไฟนะคะ มีความเป็นผู้นำก็คือธาตุไฟนั่นเองนะ คนมีพลัง passion ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่คิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน บางทีก็ดู ดูช้า ดูเชื่องช้า ดู ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยทัน หรือเขานิ่งๆ ดูเงียบๆ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ แอบเก็บรายละเอียดแล้วก็ช่างสังเกตนั่นเองนะคะ Forgiving and learning เพราะคุณกำลังเจอใครที่เขาแบบ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีมากๆนะคะ ด้วยความที่ขึ้นเป็น King of Earth นี่คือคนที่เขาแบบมีไลฟ์สไตล์ที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะ ชอบอะไรแต่งตัวดีนะคะ แต่งตัวดีทันสมัยนะคะ อาจจะใช้ของแบรนด์หน่อยนะคะ แต่ว่าก็ดูสมถะ ชิลๆสบายๆนะคะ หรือว่าโหบางคนบางท่านอาจจะเจอคนที่เขาฐานะดี แต่ว่าแต่งตัวธรรมดามากจนไม่รู้ว่าเขามั่งมีนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ มั่งมั่นใจในตัวเองมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างคือเขามีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ เพราะว่าขึ้นเป็น King of Earth ที่แบบว่าราชาเหรียญผู้มั่นคงหนักแน่นรักเดียวใจเดียวไม่หวือหวานะคะ แต่ก็มีความดื้อรั้นแล้วก็ดื้อเงียบกับตัวเองมากๆ หัวโบราณนะคะ ชอบอยู่กับทะเลธรรมชาติอยู่กับสัตว์ คือเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง สามารถอยู่กับตัวเองได้ โดยที่ ไม่ต้องพึ่งพาความสุขจากคนอื่น เพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วอะค่ะ จะเป็นคนที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ตัวเอง ไม่ว่าจะมีเรื่องราวที่อะไรเสียใจเจ็บปวดมา หรือว่าเจออะไรเขาจะรู้สึกเก็บไว้ในใจคนเดียว เขาสามารถจัดการของตัวเองได้ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ถึงแม้เขาจะอยู่คนเดียว แต่เขารู้สึก connect กับธรรมชาติได้ connect กับสิ่งอื่นๆได้ เขามีพลังที่หนักแน่นมากๆในตัวตนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีปัญหามีเรื่องอะไร เขารู้สึกเขา healing เยียวยาจิตใจเขาได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเคารพแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ คือ ไม่มีใคร เหมือนเขาเลยจริงๆนะคะ คือเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุขกับตัวเองมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีจะดูเก็บเงียบเก็บนิ่งอะไรก็ตาม คุณจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูมีเหตุผล ดูเป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหา ดูมีอะไรนะคะ เขาอาจจะโสดสันโดษมานาน แล้วก็ได้มาพบเจอกับคุณนะคะ มาจากแดนไกลสถานที่ธรรมชาติที่เขาอยู่นะคะ หรือว่ามีหิมะตกนั่นเองนะคะ หรือว่าเขา เขาชอบปลูกสวนปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วค่ะ อาจจะแบบ ชอบต้นไม้มากๆนะคะ บางท่านอาจจะดีกว่าใครที่เขา เอ่อ คุณอาจจะเจอใครที่เขารู้สึกว่าไม่ชอบอะไรที่มันไม่สะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้นะคะ ดูเขาก็เป็นคนที่ดูมีระเบียบนะคะ ในตัวเองมากๆเช่นกันนะคะ และเป็นคนแต่งตัวดีทันสมัยมีเสน่ห์เซ็กซี่นะคะ คือเป็นคนที่ดูสะอาดสะอ้าน ดู ดูแลตัวเองดีนะคะ แล้วก็ คือทำอะไรบางทีก็ดูช้าๆ ดูไม่ทันใจนะคะ ดูนิ่งเงียบมากๆ ดูไม่ออกว่าเขารู้สึกและคิดยังไงนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนมีเหตุผลสูง แล้วก็สุดโต่ง บางทีสุดโต่งก็สุดโต่งไปเลยนะคะ บางทีเงียบก็เงียบไปเลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นคนที่ดูแก่วิชา มีความรู้ มีความสามารถ เก่งในทุกๆด้านนะคะ อะไร ที่ทำไม่ได้ก็ทำ ก็ขวนขวายทำนะคะ เป็นคนที่โสดสันโดษมานาน หรือว่าเป็นคนที่หย่าร้างนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ กำลังรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังที่ enjoy กับชีวิตโสดของตัวเอง กำลังอยู่กับตัวเองนะคะ คุณกำลังเข้าใน เข้าสู่ในเรื่องของโหมดของความโสดที่มีความสุขมากๆ คุณจะ connect กับเขาด้วยธรรมชาติความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเขามาด้วย nature ของพลังธรรมชาติ แล้วก็ความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ด้วยเขาเป็นคนที่แบบดูมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาจะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าความรักที่มั่นคงและก็หนักแน่นเป็นยังไง เหตุและผลความชัดเจนเป็นยังไง เพราะคนคนนี้พูดชอบพูดความจริง ชอบพูดความจริง พูดจริงทำจริง ไม่พูดเพ้อฝันล่องลอยไปไกลนะคะ แต่พูดแล้วคือทำ แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่าง คิดเป็นอะไรต่างๆนานามากมาย แล้วก็ทำสิ่งนั้น คือกลั่นกรองมาเป็นอย่างดี แล้วก็มีระเบียบ มีการวางแผน มีการคิดคำนวณออกมาแล้วว่าเป็นยังไง ว่าจะได้ผลไม่ได้ผล ว่ากำไรมันจะเป็นยังไงนะคะ คนนี้จะเป็นยังไง จะอะไรยังไง คือเขา เขาดูออก เขาเหมือนดูเกมออก ดูอะไรออก ดูลักษณะ คนบุคคลรอบข้างออกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ไม่ก็คือไม่ คือเป็นคนที่ไม่ฝืนความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นค่อยๆดูเขาไป เพราะเขาจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขาให้คุณรู้หมดเลยซะทีเดียวอะค่ะ เขาจะ ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าถ้าคุณกับเขามาจากออนไลน์ เขาจะค่อยๆเปิดทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าความที่เราเป็นคนแปลกหน้ากันถูกไหมคะ การที่เรายังไม่ไว้ใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรายังไม่เรียนรู้และรู้จักกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยิ่งถ้าคุณรู้จักกับเขาทางออนไลน์นะ เขาจะยิ่งแบบ จะค่อยๆมากๆเลยนะคะ จะไม่ ไม่กล้าอะไรทำอะไรที่บุ่มบ่าม และก็ถ้าเขาชอบคุณจริงๆ เขาต้องนัดเดทคุณ นัดเดทคุณในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็จะใช้เวลา อยู่กับคุณ แบบไม่ค่อยชอบเล่นไลน์ ไม่ค่อยชอบเล่นออนไลน์ แต่ว่าจะหาเวลาที่จะมาเดทคุณ จะมาเจอกับคุณ เพื่อที่จะเห็นหน้าคุณ สบตาคุณนะคะ แล้วก็ พิสูจน์เรื่องการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชัดเจนและเป็นคนที่ตรงๆ บางทีก็พูดตรง บางทีก็ไม่พูดก็คือยังไม่พูดนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ คุณ อธิษฐาน คุณรู้สึกอะไรไว้ คุณจะได้พบเจอกับหนุ่มในฝันของคุณ และเป็น first เป็นการจีบกัน การเรียนรู้กันด้วย จงให้อภัยนะคะ เพราะว่าคู่แท้รักแท้ของคุณที่กำลังเข้ามานั้น จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่การแต่งงานในเรื่องของการมั่นหมายนะคะ การมั่นหมายเป็นคู่ที่ เป็นคู่รักที่เป็นรักแท้จริงๆ ที่ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆนะคะ คุณจะได้สวมแหวนแต่งงาน เขาเป็นคู่มั่นคู่หมายของคุณ Reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ เขาเป็นคู่มั่นคู่หมายจากอดีตชาติของคุณค่ะ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยใคร กำลังรู้สึกว่าใครกำลังเข้ามาหาคุณ จงเปิดทางและเปิดใจ แม้ว่าเรารู้สึกว่าสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่ทันสมัยนะคะ บางทีอาจจะต้องกล้าที่จะเปิดใจเล่นออนไลน์เว็บไซต์ขึ้นมันเป็นเว็บหาคู่มันก็ต้องหาคู่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาก็จะรู้อยู่แล้วว่าการหาคู่ แต่กว่าที่เราจะเจอแล้วแล้วสุ่มเจอคนที่ใช่จริงๆ เราจะต้องเจอคนไม่ดีหรือว่าพวกสแกมเมอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ขอให้เล่นขอให้คุยแบบมีความสุขนะคะ อย่าเพิ่ง เอ่อ เทใจหรือว่าให้ใจไปทั้งหมด เพราะว่าการเดทการบนโลกแห่งความเป็นจริงมันคือการนับหนึ่งของความสัมพันธ์ การเรียนรู้และรู้จักกันกับคนแปลกหน้านะคะ หรือว่าเราไม่มี connection เพื่อนเลยอะไรเลย เราอาจจะไปสถานที่ไปท่องเที่ยวแล้วก็ make friends ก็ได้ make friends ทำความรู้จักกับเพื่อนเพื่อนร่วมทาง เป็นมิตรภาพไมตรีด้วยกันอะไรแบบนี้ คุณอาจจะแหมตกหลุมรักใครในระหว่างที่เดินทางไปเที่ยว รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆให้กันก็ได้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์แบบเพื่อนไปก่อน แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ คู่มั่นคู่หมายของคุณในอดีตชาติกำลังจะกลับมานะคะ รอ แล้วก็รอเลยนะคะ แล้วก็เปิดใจเปิดทางออกเดทด้วยนะนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเขาจะมาหาอะไรแบบนี้นะคะ คือเราต้องเปิดทางและเปิดใจออกเดทด้วย เพราะว่าความรักคือการเรียนรู้ชีวิตของเราเรียนรู้ความรักค่ะ แล้วก็จงหาความสุขของตัวเองให้เจออย่างแท้จริงนะคะ ความสุข ใจใจเราที่แข็งแกร่งที่เข้มแข็งจะนำพาให้คุณได้ได้มีเกราะป้องกันภูมิคุ้มกันทางจิตใจของเราเวลาที่เราคุยกับใครเราจะรู้ว่าเฮ้ยอดีตที่ผ่านมาเราเคยเป็นแบบนี้เราเจอแบบนี้อ่ะไอ้นี่มาคุยแบบนี้หรือคนนี้มาคุยแบบนี้อ่ะไม่ใช่แน่ๆเลยมันยังไงยังไงอยู่นะคะชะลอไว้ก่อนแล้วก็ค่อยคุยกับคนใหม่ใครที่จริงจังกับเราหรือว่าเขาเป็นคนที่ดีจริงๆเขาจะ nice เขาจะพูดดีไม่หยาบคายไม่ลามกกับเรานะคะก็เหมือนก็เหมือนคนสุภาพบุรุษคนดีๆปกติที่เขาทำกันนี่แหละเพราะฉะนั้นอยู่ในโลกออนไลน์ก็มีนะคะแต่ว่ามันโลกออนไลน์มันก็จะเป็นอะไรที่ ดูเหมือนคว้าไม่ได้หรือไขว่คว้าไม่ได้แต่มันมีจริงนะคะมันมีจริงเนาะนะคะก็คือ เราต้องกล้าเปิดใจจริงๆนะคะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้นะคะก็อย่างที่เคยแชร์ไปว่าผู้อ่านไพ่นะคะก็เจอ Twin Flame นะคะในออนไลน์เหมือนกันรักแท้ในออนไลน์มีเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นก็เป็นผู้อ่านไพ่เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาแชร์หรือว่ามาพูดหรือว่าจะมาแนะนำนะคะแต่ต้องกล้าเปิดใจจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนผู้อ่านไพ่ก็ไม่ได้กล้าที่จะเปิดใจเขาไม่ชอบเล่นเหมือนกันไม่มีใครชอบนะคะแต่เมื่อโลกมันเปลี่ยนไป connection ของเราหรืออะไรรอบตัวเรามันไม่ใช่และเราอยากที่จะเปิดเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความรักที่อยากที่จะจูนใครสักคนหนึ่งอยู่บนโลกใบนี้ความรักที่เราเลือกได้ที่ดีที่สุดของเราเราต้องกล้าเปิดใจแล้วคุณจะพบเจอ คู่หมั้นในอดีตชาติที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นรักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่า คำตอบ ของคลิปนี้ความรักขอคำตอบของความรักจากนางฟ้านะคะ โอ้โห ใบเดียวก็สุขล้นเอ่อเลยทีเดียวนะคะสุขล้นเอ่อจริงๆในวันนี้ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นความสุขครั้งยิ่งใหญ่ของคุณจะเกิดขึ้น ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจเปิดทางกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะออกเดท นะคะ คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเพราะเขาจะเข้ามาเป็นคู่หมั้นของคุณเป็นรักแท้ของคุณเป็นคนที่ภักดีเคารพแล้วก็ภักดีกับคุณดั่งดวงใจแล้วก็หัวใจแล้วเป็นรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะเป็นคนที่เข้ามาดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียวสวยงามมากๆค่ะนี่คือคู่หมั้นในอดีตชาติของคุณกำลังจะกลับมาหาคุณ คนที่คุณและเขาเคยรู้จักกันแล้วในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เดทกันที่นัดเจอกันนะคะ ไม่ว่าการเจอกันครั้งแรกจะเป็นการเดทหรือว่าการดื่มกาแฟกันเรียนรู้ไปรู้จักกันบนโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถ้าคุณได้สบตากับเขา คุณจะตกหลุมรักเขา หรือคุณจะจำเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ด้วยสายตาพยายามสังเกต พยายามสบตาคนนะคะ เวลาที่เราออกไปเดทออกไปเจอใคร เราศึกษาแววตาของเขา เราดูเขาว่าเขาเขาเป็นยังไง พอคนที่ใช่ คนตกหลุมรักกันซึ่งกันมันจะรู้ได้จากแววตา และเราจะรู้ได้ด้วยว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจนะคะ เพราะว่ามันจะสะท้อนไปถึงจิตวิญญาณของคุณและความรู้สึกของคุณ เพราะคนในอดีตชาติที่กลับมาเป็นคนดีจริงๆ คนที่ไม่ดีก็มี เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป คนในอดีตชาติมีไม่ดีก็มีที่เข้ามาทำให้เราได้ชดใช้ก็มีค่ะ แต่คนในอดีตชาติที่เป็นรักแท้เป็นคู่หมั้นของคุณเนี่ย เป็นรักแท้ในอดีตที่ผ่านมากำลังกลับเข้ามา แล้วรอคุณอยู่ เขาเป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ตัวตนของเขาที่พูดไปดีจริงๆนะคะ แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์สะอาดสะอ้านดูมีระเบียบเรียบร้อย พูดจริงทำจริงนะคะ พูดตรงแล้วก็ทำตรงด้วย แล้วก็มีหลักการในตัวตนของตัวเอง มีความมั่นคงแล้วก็หนักแน่นมาก จงเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย ให้อภัย เปิดใจ flirt การจีบนะคะ การเดทอีกครั้งนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในคลิปในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเจอรักแท้เจอคนนั้นเร็วๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ของความรักกำลังรอคุณอยู่ แล้วก็กำลังที่จะเข้ามาหาคุณด้วย ถ้าคุณกำลังเปิดใจและเปิดทาง เพราะว่าความรู้สึกคุณและเขาเชื่อมโยง connection ด้วยพลังงานของธาตุน้ำ ความรู้สึก sixth sense บางสิ่งบางอย่างที่จำกันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ ไพ่ The Moon ออกมาเป็นราศี พิจิกแล้วก็กรกฎนะคะ แต่เป็นได้ทุกคณาราศี เพราะตัวตนของเขาขึ้นมาเป็นพลังงานที่ รักแท้ที่เคารพและก็ซื่อสัตย์ กับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เจอคนคนนั้นเร็วๆ เจอแล้วก็ต้องเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปแบบธรรมชาติ ให้ความรู้สึกมันพัฒนาไปไปตามธรรมชาติอัตโนมัติ ไม่มีการฝืน ไม่มีการสร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมานะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาการกระทำจะเป็นคำตอบให้คุณและเขา พัฒนาความสัมพันธ์กันเป็น step by step ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ